เล่นเล่นเล่นก่อนเลย
มาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้มาอยู่กับ PR ก็ได้ค่ะแต่กลัว
เออ
PR รัศมีความสวยกบน้องอะสิ
อะไรเองก็ได้ไป
ครับสวัสดีพี่ๆอีกรอบนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เอา เอามือ
insert ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้สั่ง
อ๋ออุ้ยรู้เหรอ
สั่งครับ
เราสั่ง
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวจะแย่งกันอ่ะโอเคค่ะจ๊อบกับพอสกับการมารับบทในซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้าง
มาครับ
โอ้ยสนุกครับสนุก คือตอนรับบทอ่ะจริงๆอ่ะก็ตอนประกาศอะครับเราก็ผมก็ไปอ่านนิยายมาก่อนแล้วก็ชอบตัวละครตัวนี้อยู่แล้วตัวละครกรมท่าเนาะแล้วมันมีความแบบใกล้กับผม
อืม อืม
ใช่แล้วก็เลย เราก็อยากทำออกมาให้ดีครับแล้วก็ อ่ะพี่จ๊อบว่าไง
จริงๆเป็น character ที่ใกล้ตัวจริงมากแต่ว่าพอเข้าคู่ปุ๊บเราก็จะมีการปรับจูนกันซึ่งตอนนี้โอเคเข้าใจ
อ่า
mood กันและกันแล้วอันเวลาเข้า scene ที่มันจะสื่ออารมณ์ถึงกันก็จูนกันติดเลย
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้
แต่ยังไม่บอกเยอะว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อ่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้เจอกันในเรื่อง
ใช่ครั้งแรกเลยครั้งแรก
ใช่ครับ ใช่
เป็นไงบ้างพอมาทำงานด้วยกัน
แรกๆก็มีเขินๆบ้าง
อื
<laughs> เพราะว่าไม่ชินที่จะแบบอยู่ใกล้ๆขนาดนี้ใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่เขินแล้ว
ม ใช่ เขินยังไงเขินยังไง
ก็
เขินเพราะอะไร
เขิน มันใกล้มากไงมันคือแบบวืด
อ๋อ
อ่
เนี้ยมันคือ
อ๋อ
า
แบบอย่างนี้เลยใช่เดี๋ยวนี้ชินแล้วครับทุกคน
ยิ่งอยู่กับพี่จ๊อบก็สนุกครับสนุกแล้วก็
แล้วก็อะไร
ดูเหมือนจะเป็นคนง่ายๆนะพี่จ๊อบอาจจะมาว่าเป็นคนกินยากมากในกองไม่เคยแบบต้องเอาอาหารไปกินเองตลอด
แต่ เพราะในบทอ่ะพี่เฟื่องเขาดูแลรูปร่างไงครับ
พี่จะบอกว่าอาหารกองอ้วนเหรอ
นี่ ไม่ใช่ครับที่
พี่จะบอกว่าผมไม่ดูแลรูปร่างเหรอ
เราสามารถทำอาหารไปเองได้ครับผมนะครับพอพี่เฟื่องก็ทำอาหารเองเข้าฟิตเนสตลอดอะไรเงี้ยก็เลยว่าใกล้ตัวเองมากจริงๆนะครับ
อ่า ครับผม
ครับประมาณนี้
แล้วแต่ละคนใช้อะไรในการละลายพฤติกรรมเข้าหา
อืมก็จริงๆที่ช่วยมากก็คือเวิร์กช็อปเลยครับ
ต้องให้เครดิต
ใช่ต้องให้เครดิต
ครูไก่นะครับที่ acting coach ใช่เขาก็จะมีวิธีการในการละลาย
acting coach ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ของเราสองคนค่อนข้างต่างกันมากเลยแล้วก็
<laughs> ในหลายรูปแบบ ใช่
ส่วนใหญ่ที่จะได้เจอกันก็จะเจอกันใน acting class อะครับก็จะมี เรียกว่าอะไร การสอนที่อะไรพฤติกรรมไปเรื่อยๆเนาะเราก็ประมาณ10กว่าครั้งอะกว่าจะไป เข้ากองจริงๆครับผม
ใช่ครับซึ่งตอนละลายพฤติกรรมอ่ะอาจจะแบบเป็นช่วง short cut สั้นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกเราทั้งคู่ก็ใส่เต็มจัดเต็มมากๆเพราะรู้สึกว่าเวลาเนี้มันมีความหมายสำหรับพวกเรามาก นะครับประมาณนี้ครับ
ซีรีส์ที่มันเป็น comedy ด้วย
ใช่ฮะ
อืม
ความ comedy สำหรับเราเป็นไงฮะยากไหมฮะนักแสดงหน้าใหม่ต้องมาเล่น
มัน
comedy ด้วย
คืออาจจะดูเป็นคนนิ่งๆแต่จริงๆแล้วถ้าสนิทจะเข้าใจว่ามีความโบ๊ะบ๊ะอยู่
อ่าผมก็ว่า
ก็ไปเข้าซีนไปอะไรก็ด้วย sense ของเราก็ทำได้ครับไม่ได้ยากขนาดนั้น
ผมแอบถามพี่ๆก่อนสิเมื่อกี้ดู trailer มาแล้ว comedy ทำได้ดีไหมครับ
ชอบไหมล่ะชอบไหมล่ะ
อ่า
มันก็จะมีหลาย mood
คนนี้หัวเราะน้ำตาไหล
แล้ว
โอ้โอ
น้ำตาไหลเลยเหรอ
้ <laughs> เฮ้ยจริงจริงๆส่วนตัวผมคิดว่าในชีวิตจริงก็เป็นคนที่
เอ้ย
comedy ระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้รู้สึกว่ายากมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนที่เรามา cast เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเลือกตัวละครที่แบบมันใกล้กับเราเพราะมันเป็นเรื่องแรกประสบการณ์ยังไม่มีเราก็อยากทำออกมาให้ดีเพราะฉะนั้นหนึ่งในวิธีที่ทำแบบ ที่จะทำออกมาให้ดีได้ก็คือเลือกตัวที่แบบ character ใกล้กันอืม
ถึงแม้จะเป็นเรื่องแรกของพวกเรานะครับแต่ว่าความตั้งใจเนี่ยให้เต็มที่เลยนะครับ
ครับผม
ระหว่าง love scene กับ comedy ชอบอันไหนมากที่สุด
อะไรนะครับ
love scene กับ comedy ระหว่างสองอันนี้ให้เลือกให้เลือกชอบอันไหนอันไหนง่ายกว่ากัน
ชอบอะไร
ส่วนเมื่อกี้ลืมบนเวทีลืมพูดว่าจริงๆซีนที่ชอบอ่ะคือซีนที่ขอเขาเป็นแฟน
อ่า
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การได้แบบได้ เราจุ๊บเขาแหละแต่ว่ามันเป็นการจูบที่เราขอเขาเป็นแฟน มันมีความหมายกว่าแค่จูบธรรมดามันคือจูบแรก แต่ไม่ได้เนี่ยพูดเยอะอีกแล้ว <laughs> นะครับก็ฝากพี่ติดตามด้วยนะครับว่าซีนที่พูดไปเนี่ยจะฟิน จิกหมอนกันหรือเปล่านะครับฝากด้วยนะครับอ่ะพอชอบซีนไหน
โอ้โหแต่ว่าผมชอบทั้งสองแบบเลยทั้ง comedy แล้วก็ love scene เพราะว่า รู้สึกว่าการที่ซีรีส์หนึ่งเรื่องมันจะแบบสนุกหรือว่าครบรสได้อะมันก็ต้องมีแบบหลายๆอย่างผสมกัน
อืม
ใช่แล้ว ทั้งสอง part ก็มีความสำคัญทั้งคู่ผมก็เลยแบบชอบทั้งคู่เลยอืมรู้สึกว่าขาดอะไรไปไม่ได้เลยสำหรับสองเรื่องเนี้ย
เหมื อนสอง part มันส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างนี้เนาะ
ใช่
อ่ะเรามีความคาดหวังมากน้อยถึงขนาดไหนกับผลงานชิ้นนี้
ครับผม เราอะคาดหวังที่ตัวพวกเราแล้วก็ฝ่ายผู้ผลิตฝ่ายผู้กำกับต้องให้เครดิตทั้งมิทั้งคนเขียนบทพี่สาทั้งพี่โอพี่เฟิร์สทั้งหมดเลยเพราะว่าทุกอย่างมันกลมกล่อมมากแล้วก็รวมถึงมิก็งานละเอียดมากใส่ใจรายละเอียดมากพวกเราก็ตั้งใจกันมากๆดังนั้นอ่ะเราคาดหวังได้แค่ตัวเราว่าสุดมือของเราเราใส่เต็มที่แต่ว่าความคาดหวังอีกครึ่งหนึ่งอ่ะก็ต้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยครับ
อ่า
<laughs> พอล่ะยังไงคาดหวังไหมเรื่องนี้
จริงๆผม เรียกว่าอะไรอ่ะเวลาทำอะไรผมรู้สึกว่าเราเต็มที่ไปไม่แล้วผลตอบรับมันจะเป็นยังไงนั่นคือเราเต็มที่แล้วครับแต่ถามว่ามันคือความคาดหวังไหมมันก็คือความคาดหวังอะเนาะแต่ว่า ความจริงก็คือความจริงเป็นยังไงก็ขอร้องอะทุกคน
อ๋อนี่ที่รับได้ใช่ไหม
ทุกคนนะทุกคน
อันนี้รับได้ขอร้องนะครับทุกคน
เวลาดูฝากด้วยนะครับติดแฮชแท็กด้วยนะครับเฟื่องนคร
แฮชแท็กครับ
City of Star The Series แล้วก็พอร์ชเป็นบ้าด้วยนะครับ
ครับผมฝากแฮช
<laughs> เอาพี่มีแฮชแท็กของพี่ไหม
แท็กจ็อบคริสครับฝากด้วยค่รับก็ช่วยๆกันนะ
อา
จ้าฝากครับจ้า
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับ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 
พอ
พี่เสิร์แป๊บนึง
พิเศษ
ได้เลยครับ